พลตำรวจโทวรวัฒน์ วนครบัญชา ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เผยว่าจากข้อมูลผู้ต้องหาคดีมาเก๊าแปดแปดแปด ที่มีการออกหมายจับเพิ่มไปเจ็ดราย พบว่าตอนนี้มีผู้ต้องหาสี่คนหนีออกนอกประเทศไปแล้ว ประกอบด้วยบิ๊กกิตติพงษ์น้องชายของเบนซ์เดมอน และแฟนสาวนางสาวภูรดา สาวดัชชี่เกิร์ลได้หนีออกต่างประเทศไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา หลังจากดิวอริสราโพสต์แฉเว็บพนันเป็นครั้งแรกค่ะ โดยส่วนผู้ต้องหาอีกห้าราย มีสองรายพบว่าได้หลบหนีผ่านทางชายแดนเพื่อนบ้านไปก่อนหน้านี้แล้ว และผู้ต้องหาอีกสามราย เชื่อว่ายังหลบหนีอยู่ในประเทศ โดยมีหนึ่งรายที่ปิดโทรศัพท์ไปแล้ว ทั้งสามคนมีความเกี่ยวข้องทางด้านการเงิน และเป็นบัญชีม้าระดับสำคัญอีกด้วย หากภายใน สองถึงสาม วันนี้ ผู้ต้องหาทั้งเจ็ดราย ยังไม่ประสานเข้ามามอบตัว เจ้าหน้าที่จะทำหนังสือถึงกองการต่างประเทศ เพื่ออนุมัติขอหมายแดงต่อไป โดยเชื่อว่าจะทำสำนวนเสร็จทันในช่วงเวลาที่กำหนด ทั้งนี้ก็ต้องรอการสอบปากคำพยานปากสำคัญ อย่างดิวอริสราที่จะเดินทางกลับมาประเทศไทยในวันที่ สิบหก มีนาคมนี้ แต่ขณะนี้ยังไม่ได้รับการประสานจากทนายของดิวอริสราว่าจะเข้ามาพบในวันไหนค่ะ